สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันในแง่มุมที่สองของพระแม่ทุรคาค่ะ นั่นก็คือพระแม่พรหมจาริณี เทวีแห่งการบำเพ็ญตบะ ความมุ่งมั่นแน่วแน่
ครับผม
เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความพรหมจาริณี เทวีแห่งตบะและดาวอังคารนะคะ ซึ่งก็จะพาเราไปทำความเข้าใจเอ่อเรื่องราวสัญลักษณ์ แล้วก็ความเชื่อมโยงต่างๆ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องตบะวินัยแล้วก็เอ่อที่น่าสนใจคือความเชื่อมโยงกับดาวอังคารในโหราศาสตร์พระเวทด้วย เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจแก่นแท้ของท่านว่าทำไมถึงสำคัญ เกี่ยวข้องกับเส้นทางจิตวิญญาณยังไง หลังจากคราวก่อนที่เราคุยเรื่องพระแม่ไสลปุตรีใช่ไหมคะ ที่เป็นเรื่องความมั่นคงการหยั่งราก
ครับ เป็นฐานที่มั่นคง
ใช่ค่ะ ครั้งนี้ก็เหมือนเป็นก้าวต่อไปคือการจุดไฟข้างใน หรือที่เรียกว่าตบะขึ้นมา
ใช่เลยครับ ถ้าพระแม่ไสลปุตรีคือความมั่นคงเหมือนภูเขาเนาะ พระแม่พรหมจาริณีก็คือพลังงานที่เริ่มเคลื่อนไหวจากข้างในแล้ว มีเป้าหมายชัดเจน แรงกล้า ชื่อพรหมจาริณีเองเนี่ยก็บอกความหมายอยู่แล้วนะครับ พรหมในที่นี้ก็คือความจริงสูงสุด สภาวะจิตอันสมบูรณ์ ส่วนจาริณีก็คือผู้ดำเนินไปตามทางหรือผู้ปฏิบัติ
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้น พรหมจาริณีก็เลยหมายถึง ผู้ที่เดินบนเส้นทางสู่ความจริงสูงสุด หรือผู้อุทิศตนแน่วแน่เพื่อแสวงหาพรหมันนั่นเองครับ
ความหมายดีมาก ๆ เลยค่ะ แสดงว่าท่านเป็นตัวแทนของการเอ่อโฟกัส สมาธิที่แน่วแน่ เป็นเหมือนกระบวนการที่แบบความปรารถนาธรรมดาธรรมดาถูกขัดเกลา
ครับ ถูกขัดเกลา
จนกลายเป็นเจตจำนงที่แข็งแกร่ง แล้วก็นำไปสู่เป้าหมายสูงสุดคือการรวมเป็นหนึ่ง ถ้าเปรียบเทียบไม่ง่ายก็คือไสลตุตรีคือการดำรงอยู่ที่มั่นคง
ครับ being
ใช่ค่ะ ส่วนพรหมจาริณีก็คือการพัฒนาไปสู่สภาวะที่สูงขึ้น หรือการลงมือทำนั่นเอง
ถูกต้องครับ เป็นการเปลี่ยนจากหยุดนิ่ง สู่การเคลื่อนไหวภายใน เพื่อเป้าหมายที่สูงส่ง เรื่องราวในตำนานก็คือหลังจากเอ่อการเสียสละในชาติก่อน เป็นพระแม่สตีใช่ไหมครับ ท่านก็กลับมาจุติใหม่ เป็นพระแม่ปรวตีธิดาของท้าวหิมวัตกับพระนางเมนกา
ค่ะ
ถึงจะเป็นชาติใหม่ แต่ลึกๆ ก็ยังผูกพันกับพระศิวะอยู่
อืม
พอท่านโตขึ้นความงามก็เลื่องลือไปไกล แต่ใจก็ยังมุ่งมั่นต่อพระศิวะเพียงผู้เดียว ซึ่งตอนนั้นท่านก็ยังบำเพ็ญสมาธิอยู่บนเขาไกรลาศ
อืม
ตอนนั้นเองครับ นารตมุนี หรือสีที่ปรึกษาเทพก็มาพบ และก็ให้คำแนะนำสำคัญเลยว่า
ค่ะ ว่ายังไงคะ
ว่าพระศิวะเนี่ยยากที่จะเข้าถึงด้วยรูปโฉมภายนอกนะ ทรัพย์สมบัติอำนาจใดๆก็ไม่ได้ผล
อืมอือฮึ
หนทางเดียวที่จะชนะใจพระองค์ได้ คือตบะเท่านั้น การบำเพ็ญเพียรอย่างเข้มข้น
คำว่าตบะในที่นี้คือการบำเพ็ญเพียรแบบเข้มข้นมากๆ เพื่อเผากิเลสหรือฝึกตนเพื่อเป้าหมายทางจิตวิญญาณใช่ไหมคะ เหมือนสร้างความร้อนข้างในเพื่อชำระล้าง
ใช่ครับ ตบะคือพลังงานจากการฝึกฝนควบคุมตนเองอย่างจริงจัง คำแนะนำของนารทมุนีก็เหมือนจุดไฟในใจพระนางปารวตีเลย ไม่ใช่ไฟแบบปรารถนาธรรมดา แต่เป็นไฟแห่งความมุ่งมั่น
ค่ะ
ท่านก็เลยตัดสินใจครั้งใหญ่เลยครับ ละทิ้งความสุขสบายในวัง เข้าป่าลึกไปเลย เพื่อเริ่มเดินทางในฐานะพรหมจาริณี ผู้แสวงหาความจริง อุทิศตนเพื่อพระศิวะ
โอ้การตัดสินใจทิ้งชีวิตที่คุ้นเคยสบายๆ ไปสู่ทางที่แบบยากลำบาก ไม่แน่นอนเนี่ย แค่คิดก็รู้สึกถึงความเสียสละมากๆแล้วนะคะ แล้วการบำเพ็ญเพียรของท่านเป็นยังไงบ้างคะเข้มข้นขนาดไหน
โอ้ บทความเล่านี่คือเข้มงวดมากๆครับ เป็นพันๆปีเลยนะ ช่วงแรกก็ยังเสวยผลไม้ รากไม้
ค่ะ
ต่อมาก็ลดเหลือแค่ใบไม้แห้ง จากนั้นก็ดื่มแค่น้ำอย่างเดียว
โห
แล้วสุดท้ายครับ อยู่ได้ด้วยการสูดอากาศธาตุเท่านั้นเลย
ฟังดูคือแบบสุดยอดมากๆเลยนะคะ ทั้งต้องเจออากาศที่รุนแรง ร้อนหนาวฝนหิมะสารพัด แต่คือร่างกายอาจจะผอมลง แต่ใจนี่ไม่สั่นคลอนเลย พลังข้างในกลับยิ่งสว่างยิ่งแกร่งขึ้น
ครับผม จนเหล่าเทพยังต้องทึ่งในความอดทน ความตั้งใจแน่วแน่ของท่าน
พอเถอะให้ยุติการทดสอบนี้
อืม
แต่พระศิวะซึ่งเป็นมหาโยคีก็ยังนิ่งอยู่ ต้องการทดสอบความลึกซึ้งในความภักดีความเข้าใจของพระนางจริง
แล้วก็มาถึงจุดที่เอ่อน่าสนใจมากคือบททดสอบจากกามเทพ เทพแห่งความรักใช่ไหมฮะ
ๆใช่ค่ะ
ตามเรื่องคือกามเทพได้รับมอบหมายให้มาลองยั่วยวนท่านดู หวังจะให้ใจหวั่นไหวหรือเร่งให้เจอกับพระศิวะเร็วขึ้น ก็เลยแผลงศรดอกไม้ไป
ค่ะ ศรแห่งความปรารถนา
ครับ ลูกศรน่ะส่งผลนะทำให้รู้สึกวูบไหวขึ้นมา แต่ไม่ใช่ความปรารถนาทางโลกนะ กลายเป็นความรัก ความภักดีต่อพระศิวะที่มันลึกซึ้งขึ้นไปอีก
อ๋อ
ท่านก็ลืมตา เผชิญหน้ากามเทพเลย แล้วก็ตรัสด้วยความสงบว่า ความภักดีของเราไม่ใช่ความปรารถนาธรรมดา แต่มันคือเปลวไฟที่เผาผลาญความปรารถนาทั้งปวง ไฟแห่งตบะนี่คือเครื่องบูชา ร่างกายคือวิหาร เจตนงคือบทสวด โอ้โห พลังความบริสุทธิ์ความตั้งมั่นของท่านนี่ทำให้มายาของกามเทพสลายไปเลย
สุดยอดเลยค่ะ
ผู้ปฏิบัติตามพรหมจรรย์ ผู้ควบคุมตนเองได้อย่างสมบูรณ์
เป็นฉากที่แสดงพลังของการควบคุมตนเองได้ชัดเจนมาก ความปรารถนาภายนอกทำอะไรไฟข้างในที่แกร่งไม่ได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นการทดสอบครั้งสำคัญจากพระศิวะก็มาถึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บททดสอบสุดท้ายและสำคัญที่สุดเลย วันหนึ่ง ท่านกำลังเข้าฌานอยู่ พระศิวะก็ปรากฏกายขึ้นมา แต่ไม่ใช่ร่างเดิมนะ ปลอมตัวเป็นนักพรตชรา ผมผ้ารุงรัง ดูน่าสงสาร
อ้าว
เข้ามาถามเลย แม่นางผู้สูงศักดิ์ทำไมต้องทรมานตนเองขนาดนี้ ท่านหาอะไรกันแน่
อืม
พระนางปารวตียังหลับตาอยู่นะครับ แต่ตอบด้วยเสียงที่มั่นคงว่า ข้าแสวงหาเพียงองค์พระศิวะ ผู้เป็นจิตสำนึกสูงสุด
ค่ะ
พระศิวะในร่างนักพรตก็หัวเราะเยาะเลย แล้วก็พูดต่อ ทำไมต้องเป็นพระศิวะ ผู้นั้นน่ะยากจน ไม่มีสมบัติ ครอบครัวก็ไม่มี แต่งตัวก็มอเซาะ หนังสัตว์ เถ้าถ่าน งูพันคอ ท่านสวยขนาดนี้ น่าจะได้คู่ครองที่ดีกว่านี้นะ
โห เป็นคำถามที่ท้าทายศรัทธาสุดๆเลยนะคะ แล้วท่านตอบว่ายังไงคะ
คราวนี้พระนางปารวตีลืมตาขึ้น เผชิญหน้าเลย ใบหน้ายังสงบ แต่แววตานี่คือเข้าใจ เชื่อมั่นไม่สั่นคลอนเลย
ค่ะ
ข้าทราบดีว่าท่านคือใคร องค์พระศิวะ ข้าเข้าใจบททดสอบของท่านดี ท่านอยู่เหนือรูปกาย เหนือคำกล่าวหาทั้งปวง ข้าไม่ได้กำลังหาสามีทางโลก แต่กำลังแสวงหาจิตสำนึกที่สลายโลกได้ต่างหาก หากท่านจะทดสอบข้าต่อ ข้าก็พร้อมรับ เพราะทุกอย่างที่ท่านทำคือส่วนหนึ่งของตบะที่ข้าต้องเจอ
โอ้โห นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ ที่แสดงว่าการยอมรับจากสิ่งสูงสุดเนี่ยไม่ได้มาจากการร้องขอ แต่มาจากการพิสูจน์ตัวเองด้วยความมุ่งมั่นความเข้าใจจริง ๆ เป็นบทเรียนสำคัญมากเลยสำหรับคนที่เดินทางสายจิตวิญญาณ
ถูกต้องครับ ในวินาทีนั้นเลย พระศิวะก็ทิ้งร่างจำแลง เผยรูปกายที่แท้จริง สว่างไสวัย สงบนิ่ง ไร้ขอบเขต แล้วก็ตรัสกับพระนางว่า ท่านพิสูจน์ตัวเองแล้ว ท่านคือพรหมจาริณี ผู้แสวงหาที่สมบูรณ์แบบ ความอดทนความเข้าใจของท่าน ปลุกความเมตตา ความรักในตัวข้าให้ตื่น เราจะรวมเป็นหนึ่งเพื่อสร้างสมดุลให้จักรวาล ซึ่งการพบกันครั้งนี้ก็นำไปสู่การอภิเษกสมรส การกำเนิดเทพอย่างพระคันธกุมาร
ค่ะ
แต่แก่นแท้ของพระแม่พรหมจาริณียังคงอยู่ เตือนใจเราถึงพลังแห่งความภักดี และวินัยในการเดินทางภายในครับ
เรื่องราวทรงพลังมาก ๆ แล้วก็ให้ข้อคิดเยอะเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเรามองในเชิงความหมายทางจิตวิญญาณที่ลึกลงไปอีก พระนางพรหมจาริณีเป็นตัวแทนของอะไรบ้างคะ
ในระดับที่ลึกลงไปนะครับ พระแม่พรหมจาริณีไม่ใช่แค่เทพองค์หนึ่ง แต่คือสภาวะแห่งความตั้งมั่นภายใน หรือ inner resolve ที่มีอยู่ในผู้แสวงหาทุกคนที่เลือกจะพัฒนาตัวเอง
อืม ค่ะ
ท่านคือศูนย์รวมของไฟศักดิ์สิทธิ์แห่งตบะ หรืออัคนีตตวะ แอกนีทัตวะ ธาตุไฟนั่นเองครับ เป็นพลังงานที่ช่วยชำระล้างมลทิน ความไม่บริสุทธิ์ อุปสรรคข้างในต่างๆ เหมือนไฟที่หลอมโลหะให้บริสุทธิ์ ตบะก็ช่วยหลอมรวมพลังงาน เปลี่ยนความอ่อนแอเป็นความเข้มแข็งทางใจ
ค่ะ
สัญลักษณ์ต่างๆ ที่ปรากฏในรูปท่าน ก็มีความหมายแฝงอยู่อย่างการที่ท่านมักจะเดินเท้าเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ เห็นบ่อยๆ
ก็สื่อถึงความอ่อนน้อม การไม่ยึดติดวัตถุ แล้วก็การเชื่อมต่อโดยตรงกับพลังงานโลก พลังธรรมชาติ ลูกประคำรุทรักษา ในมือข้างหนึ่งก็คือการภาวนาต่อเนื่อง การจดจ่อ ควบคุมความคิด ส่วนกำมันทลูหรือหม้อน้ำอีกข้าง ก็เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ การควบคุมอารมณ์ การรักษาพลังชีวิตครับ
แล้วเรื่องเครื่องนุ่งห่มล่ะคะ มีความหมายยังไงบ้างคะ
ท่านมักจะส่งเอ่ออาภรณ์สีขาวใช่ไหมครับ สีขาวนี่ก็คือความบริสุทธิ์ การสละกิเลสทางโลก จิตใจที่ปราศจากมลทิน พระพักตร์ที่สงบนิ่ง แม้จะผ่านการบำเพ็ญตบะมาหนักหน่วงเนี่ย ก็สะท้อนถึงสันติสุขภายในที่เกิดขึ้น เมื่อไฟแห่งความปรารถนาทางโลก ถูกเปลี่ยนรูปหรือ transform ให้กลายเป็นแสงสว่างแห่งปัญญา ความเข้าใจ
ค่ะ
สัญลักษณ์เหล่านี้ก็สอนให้เรารู้จักสร้างความสมดุล ระหว่างไฟคือความมุ่งมั่น ความกล้า กับน้ำคือความสงบ ความเมตตา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเดินทางทางจิตวิญญาณเลยครับ
น่าสนใจค่ะ มีทั้งความเข้มแข็งความอ่อนโยนอยู่ในตัวตนเดียวกันเลยนะคะ แล้วประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมากๆอีกเรื่องคือความเชื่อมโยงกับโหราศาสตร์พระเวท โดยเฉพาะกับดาวอังคาร อันนี้บทความว่ายังไงบ้างคะ
ใช่ครับ อันเนี้ยสำคัญเลย ในโหราศาสตร์พระเวทเนี่ย พระแม่พรหมจาริณีเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับดาวอังคาร หรือมังกละ หรือกุชะ
ค่ะ
ดาวอังคารคือดาวที่ให้พลังงาน ความทะเยอทะยาน แรงผลักดันในการกระทำความกล้าหาญ ความสามารถในการเอาชนะอุปสรรค เป็นพลังที่ทำให้เราลงมือทำอะครับ
อืม พลัง action
ใช่ครับ ถ้าดาวอังคารในดวงชะตาดี ก็จะส่งผลให้คนนั้นมุ่งมั่น มีวินัย กล้าหาญ แต่ถ้าดาวอังคารเสีย หรือได้รับผลกระทบทางลบ พลังนี้อาจจะออกมาในรูปของความโกรธง่าย ก้าวร้าว หุนหันพลันแล่น หรือความปรารถนาที่ควบคุมไม่ได้
ค่ะ
พระแม่พรหมจาริณีจึงเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนรูปพลังงานดาวอังคารในระดับสูงสุดครับ คือการเปลี่ยนจากความก้าวร้าว สู่ตบะที่มีวินัย จากการต่อสู้ภายนอก สู่ความอดทนและการเอาชนะภายในตนเอง ท่านสอนว่าชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การพิชิตโลกภายนอก แต่คือการพิชิตใจตัวเอง
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ คือไม่ใช่ไปกดทับพลังงานดาวอังคาร แต่เป็นการนำพลังงานนั้นมาใช้ในทางที่สร้างสรรค์ ยกระดับจิตใจแทน
ถูกต้องเลยครับ ตบะของท่านเหมือนกับการใช้ความร้อนข้างในเผาผลาญมลทินแห่งกรรม สิ่งตกค้างเชิงลบในใจ คล้ายๆ ใช้ไฟถลุงแร่ให้ได้โลหะบริสุทธิ์ ไฟภายในของท่านช่วยชำระล้างความบิดเบือนต่างๆ ซึ่งก็สอดคล้องกับบทบาทดาวอังคารที่ควบคุมเลือด กล้ามเนื้อ พลังชีวิต หรือปราณในร่างกาย พระแม่พรหมจาริณีคือตัวแทนของพลังชีวิต หรือปราณที่ถูกนำทางอย่างมีสติ ไปสู่เป้าหมายคือการตระหนักรู้ในตนเอง หรือ self realization
อืม
เวทที่อาจจะส่งผลให้เอ่อกระสับกระส่ายง่าย เกิดความขัดแย้งง่าย หรือพลังงานกระจัดกระจายขาดทิศทางเนี่ย
ค่ะ
การระลึกถึงหรือบูชาพระแม่พรหมจาริณี เชื่อว่าจะช่วยบรรเทาและปรับเปลี่ยนพลังงานเหล่านี้ได้
อ๋อ ค่ะ
ช่วยเปลี่ยนความโกรธเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเอง เปลี่ยนความไม่อดทน เป็นความเพียร และเปลี่ยนความปรารถนาทางโลกที่ควบคุมไม่ได้ ให้กลายเป็นความภักดีต่อเป้าหมายที่สูงส่งครับ
การเปลี่ยนพลังงานลบให้เป็นบวกแบบนี้น่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนแสวงหาเลยนะคะ และถ้ามองในแง่พลังงานในร่างกาย หรือชักราล่ะคะ มีความเชื่อมโยงกันยังไงบ้าง
ในทางพลังงานกายทิพย์นะครับ พระแม่พรหมจาริณีจะสอดคล้องกับการเปลี่ยนผ่านพลังงานจากมูลฐานจักระ จักระที่หนึ่งตรงฐานกระดูกสันหลัง
ค่ะ ฐานราก
ใช่ครับ ซึ่งเป็นศูนย์รวมความมั่นคงการอยู่รอด เชื่อมโยงกับพระแม่ไสลปุตรี ไปสู่สวาธิฐานจักระ จักระที่สอง บริเวณท้องน้อย เหนืออวัยวะเพศ
อ๋อ จักระที่สอง
ครับ การบำเพ็ญตบะของท่าน เหมือนกับการปลุกพลังงานที่อาจจะนิ่ง ๆ หนัก ๆ อยู่ที่จักระฐาน ซึ่งเป็นธาตุดิน ให้เคลื่อนที่ขึ้นมา มีความร้อนแรงของธาตุไฟ แล้วก็เริ่มไหลเวียนไปสู่จักระที่สูงขึ้น สวาธิสถานจักรเนี่ยเป็นศูนย์กลางของความคิดสร้างสรรค์ อารมณ์ ความรู้สึก การเปลี่ยนแปลง พลังตบะของพระแม่พรหมจาริณีที่จุดนี้ จะช่วยเผาผลาญความปรารถนาขั้นพื้นฐาน หรือสัญชาตญาณที่เรียกว่ากามะ
ค่ะ
ให้กลายเป็นความรัก ความเมตตา ความสัมพันธ์ในระดับที่สูงขึ้น หรือเปรมา เป็นการเปลี่ยนกระแสอารมณ์ที่อาจจะปั่นป่วน ให้กลายเป็นกระแสแห่งความภักดีและความคิดสร้างสรรค์ พลังงานของท่านก็เลยเชิญชวนให้ผู้ปฏิบัติ รู้จักสร้างสมดุลระหว่างความเข้มงวด discipline กับการยอมรับ acceptance ระหว่างการอยู่ลำพังเพื่อฝึกฝน solitude กับการอุทิศตน devotion คำว่าพรหมจารีในความหมายลึกๆ ไม่ใช่ผู้ที่กดทับชีวิตนะครับ แต่คือผู้ที่นำทางพลังชีวิตไปสู่เป้าหมายที่เป็นอนันต์
พอฟังแบบนี้แล้วยิ่งเห็นภาพชัดเลยค่ะว่า เรื่องราวของท่านเหมือนเป็นแผนผังการเดินทางทางจิตวิญญาณจริง ๆ นะคะ หลังจากที่เราสร้างฐานมั่นคงแล้วแบบพระแม่ไสลปุตรี ขั้นต่อไปก็คือการชำระล้างภายใน การเผชิญหน้ากับความปรารถนาอารมณ์ต่างๆ ซึ่งต้องอาศัยความเข้มแข็งอดทน มุ่งมั่นมาก ๆ อย่างพระแม่พรหมจาริณีนี่เอง ซึ่งเส้นทางนี้แน่นอนว่าไม่ใช่ทางง่าย ๆ มันต้องมีการเสียสละการละวางความสบายตัวตนเดิมๆ ความยึดติดที่เรามีพลังของพระแม่พรหมจาริณีจึงเหมือนเออเสียงกระซิบหรือผู้นำทางข้างในที่บอกเราว่า จงกล้าที่จะเดินเท้าเปล่าผ่านกองไฟแห่งการทดสอบของตัวเองนะ อย่าหนีความร้อนแรงของการเปลี่ยนแปลง เพราะสิ่งที่ถูกเผาไปคือสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง
ครับผม
สิ่งที่เหลืออยู่ต่างหากคือแก่นแท้ของคุณ ดังนั้นพระคุณหรือพรที่ได้รับจากท่านอาจจะไม่ใช่ความสะดวกสบายทันที แต่คือความอดทน ความเพียรและศรัทธาที่ไม่สั่นคลอน ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญมากที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ในชีวิตและจิตวิญญาณได้
ถูกต้องครับ และสำหรับผู้ที่รู้สึกเชื่อมโยง ต้องการน้อมนำพลังงานนี้เข้ามาในชีวิตเนี่ย บทความก็แนะนำบทสวดและแนวทางทำสมาธิไว้ด้วยครับ บทสวดบูชาพระแม่พรหมจาริณีคือ โอมเดวีพรหมจารินใหญ่นะมะ
ค่ะ โอม เดวี พรหมจารินใยนะมะ
ครับ โอมเดวีพรหมจารินใหญ่นะมะ การสวดบทนี้ด้วยจิตที่ตั้งมั่น เข้าใจความหมาย ก็เชื่อว่าจะช่วยเสริมสร้างพลังแห่งเจตจำนง ที่มีวินัย เพิ่มแสงสว่างทางจิตวิญญาณ แล้วก็สร้างกรอบป้องกันจากพลังงานลบได้
ค่ะ
ส่วนการทำสมาธิเราก็สามารถจินตนาการถึงท่านประทับนั่งสงบนิ่ง ท่ามกลางแสงสีแดงทองอ่อนๆ ดวงตาปิดสนิทในสมาธิลึก มือหนึ่งถือลูกประคำ อีกข้างถือหม้อน้ำ ล้อมรอบด้วยพลังงานบริสุทธิ์ทรงพลัง
นึกภาพตามเลยค่ะ
ครับ การทำสมาธิแบบนี้เชื่อกันว่าช่วยชำระล้างผลกระทบด้านลบของดาวอังคารในดวงชะตา หรือที่เรียกว่ามังคลโทษได้ ช่วยให้ระบบประสาทสงบมั่นคงขึ้น แล้วก็ปลุกพลังการควบคุมตนเองให้ตื่นขึ้นข้างในครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลและแนวทางปฏิบัตินะคะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวพระแม่พรหมจาริณีกันรอบด้านมาก ๆ เลย ตั้งแต่ตำนาน การบำเพ็ญตบะ ความหมายสัญลักษณ์ ความสำคัญทางจิตวิญญาณ ไปจนถึงความเชื่อมโยงกับพลังงานดาวอังคาร จักระ สรุปได้ว่าท่านคือศูนย์รวมของการบำเพ็ญเพียร ความภักดีที่มีวินัย ไฟภายในที่ช่วยชำระล้างและเปลี่ยนแปลงพลังงาน เพื่อเป้าหมายที่สูงส่งกว่าเดิมจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ และมีข้อคิดหนึ่งที่น่าสนใจจากเรื่องนี้คือ พระแม่พรหมจาริณีทรงแสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริง อาจไม่ใช่การพยายามออกไปควบคุม หรือครอบงำสิ่งภายนอกนะ
อืม ค่ะ
แต่คือการสร้างวินัย การควบคุมจากภายในตนเอง และการบำเพ็ญตบะ หรือการฝึกตนอย่างเข้มข้นเนี่ย ไม่ใช่การกดทับพลังงานธรรมชาติ
อ๋อ
แต่คือการเรียนรู้ที่จะนำทางพลังงานนั้น ไม่ว่าจะเป็นความปรารถนา ความโกรธ ความทะเยอทะยาน ไปสู่เป้าหมายที่สูงกว่า สร้างสรรค์กว่าเดิมครับ
เป็นมุมมองที่สำคัญมากค่ะ และสำหรับผู้ที่ฟังแล้วรู้สึกสนใจ อยากจะเข้าใจดวงชะตาตัวเองในเชิงลึกมากขึ้น ตามหลักโหราศาสตร์พระเวทอินเดีย เพื่อนำข้อมูลไปปรับใช้ วางแผนชีวิต หรือหาแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้ถูกต้องไม่ผิดพลาดนะคะ ก็สามารถติดต่อจองคิว เพื่อปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์เดวีอาสนะ ผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์พระเวทอินเดียได้โดยตรงเลยค่ะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโทรอาซานา ดอท คอม นะคะ
ครับผม
ไม่คือตรงนี้ก็น่าจะมีคำถามหนึ่งที่เราอาจจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดูนะคะว่า ในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้า ความเร่งรีบเนี่ย เราจะค้นหาตบะ หรือวินัยภายในรูปแบบไหน ที่จะช่วยให้เราเผาผลาญสิ่งรบกวนสมาธิ และมุ่งสู่เป้าหมายที่แท้จริงของเราได้ โดยไม่จำเป็นต้องเอ่อละทิ้งทุกอย่างเข้าป่าเสมอไป
ครับ เป็นคำถามที่ดีครับ
การฝึกฝนตนเองในชีวิตประจำวันของเราจะเป็นรูปแบบไหนได้บ้าง ก็ขอขอบคุณสำหรับการร่วมสำรวจเรื่องราวอันลึกซึ้งและทรงพลังของพระแม่พรหมจาริณีในครั้งนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้ไม่มากก็น้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ